นะสวัสดีด้วยนะแกอยู่กับผมนะฮะคุณชายบอยเหมือนเดิมนะฮะเอ้ยตอนนี้มีแขกรับเชิญมาคือหนึ่งท่านนะฮะ คุณโซเบเกอร์นะฮะ
เย่
<laughs> เดี๋ยว
ไป
แล้วผม
ต่อไป
คิวมัน
อ่ะ
คุณสไวเกอร์จะตามมานะฮะแต่ว่าชาติหน้าเฮ้ย
ลืมผมแล้ว
ไปคิวมัน
จัดไป เย้ double kill <laughs> เย้เป็นไงล่ะได้เหรียญเลย
ไง เอาผมด้วย เข้าเกมอยู่
ภารกิจนี้คือต้องหาสไปเกอร์อะ
โอ้อีกนานนะกว่าผมเข้าไป
มาแล้ว มาแล้ว
หาสไวเกอร์แล้ว
มาแล้วมาแล้ว โหด
มันอยู่ไม่ได้หรอมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้หรอฮะ
โหด โหด
เฮ้ยเมื่อกี้เจอ Star Wars ฮะโอ้โห
มาแล้ว
คิวตัวเองแม่งโง่
<laughs>
เป็นไงฮะ Gatling การ์ดเฉพาะ
ตาย
Gatling นะโหไม่ต้องห่วงเลย
ข้อปืนกล
เฉพาะ Gatling เฉพาะ Gatling นี่ฮะปืนถาวรนะต้องโชว์นะฮะวอนนะ
แลมโบ้แลม
วอน
อืม
วอนวอนนั่นหมาย
แลมโบ้ แลมโบ้อู้อู้อู้มันยิงหนูมันยิงหนู
อะไรอะไรเกี่ยวกับแลมโบ้
ผู้อะไรวะแย่งอ่ะ
เอ้าตาม
เอาลูกหมดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
<laughs> กูช็อต <laughs> ไงล่ะผมได้แดกตลอด
รอผมด้วย
ทำไมเอโรลี่ด้วยโอ้โหสุดยอดฮะไมค์คนแล้ว
ยืนบวก ไหนอะคุณเคโรลี่อยู่ไหนอะ
กำลังเสริม ระวัง เอาเข้าเกมเพิ่งเข้าเกมอะ
อ๋อฮะ
แหมโดนโดน
เอื้อหลับฮะ
double kill
เป็นไงโหเนี่ยวันนี้แขกรับเชิญเรามาเยอะนะฮะแต่ค่อยๆหลั่งไหลเหมือนงานวัดอย่างนั้นนะฮะ อย่างค่อยๆ
หลักไหลคุณ
ค่อยๆมาทีละคนนะฮะ
หลังไหลมันคุณ
<laughs> นี่คุณก็อย่าคิดอย่างนั้นสิ
อ่ะแล้วคุณคิดอะไรนะฮะ
ฮะ การเอื้อหลับหลับเลยหลังเยอะ
<laughs>
<laughs> หลังเยอะไปหน่อย
สุดท้ายจะหลับนะฮะนอนพักก่อนไหมครับคืนนี้
เฮ้ยพรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้ว
หลังนักก็พักหน่อย
อย่าเยอะอย่าเยอะ
พักก่อนเดี๋ยวหมดแรงไปโรงเรียน
เดี๋ยวแม่งติดเลทอ่ะ
เดี๋ยวเรียนแล้วเหนื่อย เฮ้ยโรลี่ปะวะเฮ้ยคุณหน้าคุ้นวะ
เอ้ยโรลี่อยู่ฝั่งนู้นนะเขาอยู่ในสกายเราป่ะวะเนี่ย
ไม่อยู่ไม่อยู่อะ
แหมไม่รู้ฮะต้องลอง
โรลี่มันคุ้น
โรลี่อยู่ฝั่งนู้นโรลี่อยู่ฝั่งนู้น
ทำไม
ลากแป๊บลากแป๊บ
ทำไมอย่างนี้
ลากมาลาก
คุณเคโรลี่ฮะขอเสียงหน่อย
เคโรลี่ฮะอยู่ไหนฮะผมอ๋อเหรอ
แต่มาอยู่ เอาอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
คุณเคโรลี่ฮะตอนนี้เรา cast เกมกันอยู่นะฮะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยสิฮะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ทำไมเสียงแม่งเบาจังวะ
คือมันยิงกูวะ
แม่งเฮ้ย ไม่ เอื้อหลับ นี่เป็นไงที่หนึ่งของที่หนึ่งนะในตอนนี้เนี่ยผมที่หนึ่งของทีมแดงนะ โอ้ไม่เจ๋งไม่เทพทำไม่ได้หรอกนะ
เอลลี่เข้าไปแล้วคุณจะตกเลย
ถ้ามันอยู่ทีมนู้นนะเป็นไรไป
ไม่แพ้ แพ้ยศศูนย์ไม่ได้อะมันไม่ได้ โอ้มันหยาบเกินไป
อันนะ
โอ้มันหยามเกินแล้วคุณเคโรลี่
แล้ว ยศตั้ง10แพ้ยศศูนย์
เฮ้ยยอมได้ไงอย่ายอมดิ
แม่ง
เงียบ
แม่งเจ้าพ่อเกลลิงคนเดียว
เฮ้ยบอมมาไอ้เคโรลี่อยู่ไหนวะแม่งมาตุยหนูอะ
อะไรกัน เกิดเป็นงูก็กัน
เคโรลี่แม่งเลย
กูอย่ายิงบอมมันดิ
โอ้ ดูจากลักษณะความการเล่นนะฮะหูใครเมฟสุดก็น่าจะรู้นะฮะ ดูฮะ
อืม
ต้องสไวเกอร์นะสไวเกอร์คน
คนเมฟกำลังเข้าไปไงคนเมฟกำลังเข้าไป
9 ตาย 4อะฮะโอ้โหเป็นไง ไม่เจ๋งไม่เทพทำไม่ได้นะอะไรวะโอ้โหแกตลิงเหมือนกันไงจะมายิงกันดิเฮ้ยเคโรโรเล่ฝาแฝดผม
เยื่อ
เอื้อฝาแฝดผมหลับเบยอะ
เอาแปดฆ่ากันเอง
ดูการแต่งตัวฮะแม่งเหมือนกันเลยอะ
โจเคโล
เฮ้ย
เฮ้ย จะตายปะ
อู้ อะไร
เงียบ
ไอ้มุกเขาครับมุกเขา
อะไร
เขาจดลิขสิทธิ์แล้ว
ใช่ฮะเดี๋ยวมึงเอ้ยข้างล่างโลลี่ไอโลลี่ไอโลลี่
นี่ตรงไหน จะตอบพี่ลงเลย
โลลี่
แต่ว่าโรลี่โรลี่
โลลี่
<laughs> ต้องลุมมัน
โลลี่ โลลี่ยิงลุมยิงยิงเข้าไป
หลับ
หลับโอ้โหอะไรวะกำลังชาร์จแกตลิงเลย โอ้โห double kill หลับพร้อมกันนะกับคุณโซเบเกอร์นะมันอยู่ไม่ได้จริงๆฮะ
คนเมฟกำลังเข้าไปรอแป๊บนึง
คนแม่งเข้าช้าจิบเป่งเลย
เออคน
พยายามอย่าโกหกครับ
ใช่ฮะพยายามอย่าโกหกอะเงียบไว้ฮะจุจุจุ
โกหกมันไม่ดี
ไง
ใช่ฮะ
ไม่โกหกนะเมฟเล่นที่โหลเนี่ยผมที่หนึ่งอ่ะ
หลับไปฮะเป็นไงอะเป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้มันไปไหนวะ แม่งต้องบังกล้องบังทิวทัศน์
อะไร อะไรอะไร
อยู่
โอ้โรลี่โรลี่มันอยู่ไม่ได้แล้วฮะโรลี่ฮะโรลี่ฮะโรลี่มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้แล้วโรลี่โรลี่เอ้าอะไรวะ
ห้องไหนกันเนี่ย
อดเลย
ไม่เคยได้คิวเขา
อดคิวโรลี่เลย นะจะโดนคนอื่นแย่งคิวไหมก็แม่งคิวตัวเองตลอดนะโรลี่
เฮ้ย
เฮ้ย
หลอย
รอผมด้วย
เฮ้ยโรลี่อีกแล้วโอ้โหโรลี่ไม่คิวผมอีกแล้ววะ
ครับ ครับ
ไป
อะไรวะช้าแต่แกตลิงนะเจ้าพ่อแกตลิงนะ
อยู่ห้องอะไรกันเนี่ย
จอยเข้ามาเลยฮะจอย
เฮ้ย
ห้องไหนฮะ
เอื้อหลับหูโรลี่แม่งบุกยันฐานเราเลยฮะมันอยู่ไม่ได้แล้วแหละฮะ
บอกให้จอยแล้วมันห้องไหนเลย อ่ะเดี๋ยวหาห้องเองก็ได้ครับตัวเมม
ไอ้นี่แม่งคิวโรลี่ประจำเลยวะ
มันอาจจะแค้นโรดี้ในชาติหลัง
เอื้อหลับอะไรวะยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะท่านผู้ชมคงเห็นใช่ไหมเกิดมาปุ๊บแม่งยิงผมเลยอะ อะไรเว้ย
เด็กแก้แค้นให้
นี่
ไม่เอาต้องแก้แค้นด้วยตัวเอง ชีวิตมันต้องพึ่งตัวเอง
หลับ
นี่แล้วผมจะตามพวกคุณเข้าไปไงเนี่ย
ไปข้างหลังข้างหลัง
เอื้อหลับเลยโอ้โหอะไรวะ
เต็ม
โดนกระหน่ำบุกนะมันอยู่ไม่ได้จริงๆ
อ้าวแล้ว
โรลี่โรลี่ โรลี่
เจ้าพ่อแกตลิงมาแล้วนะฮะ
เออจอยเข้าไปแล้วครับอ๋อห้องเต็มโอ้โหไอ้ ห้องเต็มอ่ะ
คนไม่มีบุญเข้าไม่ได้ฮะ
เข้าไม่ได้ ไหนวะ
หมาตัวไหนไม่มีบุญแม่งเข้าไม่ได้จริงๆอะ
เข้าได้ดิ ไม่รู้ผมกดจอยไปแล้ว
อู้
ห้องเต็มอีกอ่ะ
คารู
ให้ไม่ได้
เอ็กกาคารู
โอ้ยใครยิง
เอ้ยโรลี่
อยู่ห้องอะไรกันวะเข้าไม่ได้
ไอ้โรลี่ เงย
ห้อง 37 อะ
หาไอเทมเดินแล้ว อ๋อ
37 37เต็ม
โอ้โหแม่งกลางมุ้งแม่งกลางมุ้ง
อู้แม่ง กลางมุ้ง
แม่งเอื้อ
กลางมุ้งเหรอกลางมุ้งกลางมุ้ง
แม่งกลางมุ้ง
เอสเข้ามาดูได้ฮะแล้วเข้าไปไม่ได้
มันกลางมุ้งอะฮะ
รอ37ว่างอ่ะเรากดเข้าไป
พอกลางมุ้งนี่ผมโกยทันทีอะ สุดทีนไปเลยอะ
สุดจะทน
สุดทีนไปเลย อู้หูหูหู
โอ้มันยิงตูดกู
ไม่ผมไม่ได้ยิง
ห้องมันเต็มอ่ะ รอผมด้วย ห้องเต็มเข้าไม่ได้
เจ้าพ่อเกลลิงกันนะ แม่งโหด
ไม่มีใครหยุดเขาได้หรอก
อะไรกันวะ ผมเข้าไม่ได้
<laughs> ทิ้งทวนก่อนตายอะผมได้คิวด้วยเห็นเปล่า <laughs>
นี่โรลี่
เฮ้ยไม่เป็นไรคุณนะผมไปช่วยแล้ว
เฮ้ยสองตัวมันมีสองตัวโรลี่มาแล้ว
อู้ หยิบผิดปืนอะหยิบแกตลิงมาชาร์จเฉยเลย <laughs> อู้
เห็นปะ
<laughs> อด
เฮ้ยโรลี่โรลี่มา
เรารีบอ่ะ
ตอนรีบมา
หนึ่งโรลี่
โอ้ยเปิดโลก
โรลี่อยู่ไหนโรลี่
ไม่อยู่แล้ว
โอ้ย
หลับเบย
เข้าไม่ได้ห้องมันเต็มอ่ะ
เปิดประเดิมเราก็แพ้เลย
ไม่เป็นไรฮะการแคสนะมันไม่ได้ดูที่จำนวนแพ้มันดูที่จำนวนชนะนะฮะ หลักการปะล่ะ
มัน
เงียบ
มันไม่ได้ดูที่จำนวนการแพ้ดูการชนะของเรานะเอ้ยข้างล่าง
มันก็เหมือนกันนะ
เฮ้ยเข้าไปได้ห้องเต็ม
โรลี่โอ้โหเฉียดหัวไปนิดเดียว
โรลี่โอ้โหพี่
ละ เฮ้ยพูดคำหยาบฮะโอ้ไม่เป็นไรอะ มันต้องใช้อะ ถ้ามันไม่ใช้มันอยู่ไม่ได้
กดไม่ได้เอาแต่ผมจะกดเข้าไปดูคุณแล้วกันนะ ส่อง
เฮ้ยใครคิวคุณโปรเฟสเซอร์
ข้างบน
ไม่รู้
หลับเลย
เข้ามาส่องเฉย
ผมคิวไปแล้วฮะโหบอกแล้วใครทำเพื่อนผม
โรลี่ฮะโรลี่
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โรลี่โรลี่
เกี่ยวอะไรวะ
โรลี่มีบังอาจนักเหรอ
โรลี่ดับหนูมันยิงสไนหนูอะ
อะไรนะ
เออโอ้โหปิวเบยฮะ ดูดิฮะมันโปรฮะ แม่งโปร
ใครฆ่ากัน
ใครชนะโรลี่เขาโปรหมดนะ
กันอีกแล้ว แม่งโปรฮะแม่งโปร
เรื่องจริงเลย โอ้สุดยอด โรลี่เลย
เออโหแม่งโปรอีกแล้วโหแม่งโปรล็อกเป้าดูดิดิ้นเลย
เฮ้ย โรลี่ถือปืนกลอยู่ฮะ
โอ้โหแม่งยิงได้ไงวะ
คนละไม่ผืนบาซูก้าอยู่
อะไรวะ
เอื้ออาม
แหลกอะ
มองไม่เห็น
หลับฮะไม่ต้องห่วง
โคตรแหลกเลย เฮ้ยเห็นโรลี่เมื่อกี้นี้
อมตะนานจัง
เจอโรลี่แล้วโอ้โอ้
ระวัง
เอ้าอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยโรลี่โหโรลี่แม่ง
ทนายเทพนักใช่ไหม
เฮ้ย
เทพนักก็พักหน่อยเด้อ โหไม่เป็นไรคุณ
ใครมันกลางมุ้งวะ
น้ำผมมา
โรลี่โรลี่
เทพ
ช่วยแล้วผมมา
โรลี่ไหนส่อง
นักเหรอ
ช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วไงล่ะผม
ไม่คิวตัวเอง
โร
มาช่วยแล้ว
ลี่โดนคิว
ผมมาช่วยแล้ว ไงเป็นไงบอกแล้วว่ามาช่วย
ไหนโรลี่มาดูโรลี่ โซเบเกอร์โซเบเกอร์
ไม่เอาไม่เอาหนูไม่เล่น กลางมุ้งแม่ง
เอื้อลาหูแม่งเอาแกลลิงอากาศผมเลยอะ
เสียหลอดดูนะ
เออ
ออกดีกว่าอยู่ไม่ได้
โรลี่โรลี่เหรอโรลี่เหรอ
ไหนมันหยาดเหรอ
เอื้อสไนหูแม่นจริงนะไม่ติงนันเลย
คนมันเต็มอ่ะ
โรลี่แม่งเก็บ
กว่ามันจะจบด่านอีกนานเลย
โห 99อ่ะดูดิ
เฮ้ยแค่ตัวเดียวก็จบแล้ว นี่เดี๋ยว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 ก็ปิดโชว์
ไม่จบไม่จบ
เอาคนแคสนี่แหละปิดคนแคสปิดคนแคส
150
อะไรอะไรอะไร
150 มันเล่น150ฮะ
อืม
จริงปะเนี่ยเฮ้ยผมเลย110
อ่ะ
แหลกเอาอะไรอะผมต้องยิงโดนคุณเนี่ยทำไมคุณยิงโดนผมอะ แม่งโปรอีกแล้วท่านผู้ชมก็เห็นว่าผมยิงไปแล้วมันมีเลือดออกด้วยใช่ไหม
โป
โอ้หมดอะ
โดน
นี่อะใช้ปืนถาวรเก็บครับเป็นไง
150 คิว
ได้ปืนถาวรมาแล้วต้องเบ่งอะมันอยู่ไม่ได้จริง
ระวังให้ดี
ตูม อุ๊ย ยิงโดนตัวเองฮะ
เฮ้ย
โรลี่โรลี่ ปืนนั้นมันแค่แรงสูงเท่านั้นแหละ
โหเจ้าพ่อแกนดิ้งฮะ
จะพอกินลิ่งแล้วเหรอ
แกนดิ้งกันหมดเลย
อยากเจอจูกิจูไดไหม
ยูกิจูไดเลยฮะ
ทำไมเนี่ยฮะ
ร่างยูเบลฮะ
มา
อยู่เลย
กลางมุ้งเลย
โอ้โหแม่งเลยโอ้โห
อยาก เละ
มัลติคิว
อะไรวะกลางมุ้งเฉยเบยอ่ะ
โรลี่ไปไหน
โอ้โหสไนเขาแม่นจริงเฮ้ยเขาแซงผมไปได้ไงอะฮะ
โรลี่โรลี่
ก็เขาคิว
โรลี่มานี่
อย่าเรียกอย่าเรียกรำคาญอย่าเรียก
ยิงโดลี่เลย
เอาลูกหมด
ไอ้ยะ
รอสไวเกอร์มาก่อนนะ ผมจะแกล้งเขา
เข้าไม่ได้อะห้องมันเต็มนะ
เขากำลังมัน
คนเหลืออ๋อ
เข้าไม่ได้ห้องมันเต็มเลย
ตกใจเบยฮะ วันนี้ต้องตอนเช้าอะฮะคุณโซเบเกอร์ ต้องตอนเช้าอะเจอใครอะแล้วเจอใครอะ big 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 surprise ฮะ
ฮาร์ล็อกเกอร์เทียม
ฮาร์ล็อกเกอร์2อะไม่รู้ของจริงของปลอมอะ
โอ้โซเบรเกอร์ฮะเอ้ยอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีจะได้เล่นแล้วเออ
เฮ้ย
โอ้แหลกแหลก เคโรลี่เคโรลี่อยู่ข้างบนนะเคโรลี่อยู่ข้างบน
ไปบอกเขาหน่อย
ยิง snipe ไปแล้ว ยิงไปอีกนัดหนึ่งแล้ว ยิงอีกนัดหนึ่ง
เฮ้ยกำลังจะยิงเลย
โอ้อยู่อย่าเพิ่ง
มันโปรอะฮะท่านผู้ชมสั่งแบนแม่งเลยนะจำไว้นะแม่งโปร
เคโรลี่เคโรลี่เคโรลี่
บอยระวังอีกชุดบอยระวังอีกนัด
โดนเก็บ
โดนคิว
ที่หนึ่งทีมแดงระวังอย่าคิดว่าจะรอดนะฮะ
คุณสไวเกอร์คุณเข้าฝั่งไหนฮะ แดงแน่นอน
ไม่ได้เข้าวะห้องมันเต็มห้องมันเต็ม
เมื่อกี้บอกว่างหนึ่งที่ ว่างหนึ่งที่
ไหนอ่ะไม่เห็นว่างเลย
เฮ้ย
เออว่างเว้ย
กลางมุ้งแม่ง
เอื้อขา
โรลี่ไปไหนโรลี่
แพ้เบย
<laughs> แม่งแพ้ก่อน
เย่เข้าได้แล้ว
ที่สาม
เย่
แต่งตัวสักหน่อย
อู้ได้ 400 เป็นไงฮะที่2
ต้องแต่งตัว
ที่5โอ้โห
ขี้เกียจแต่งนะ
เกมนี้เล่นแต่งตัวไม่ได้
โอเค level up แล้วเดี๋ยวซ่อมปืนก่อน
ต้องเล่นแต่ง
โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะทำเป็น
เข้ามาแล้ว
part ๆไปแล้วกันนะฮะอันนี้ขอจบ part 1ก่อนนะฮะขอบคุณที่รับชมด้วยนะฮะสวัสดีครับ